Yes เป็นเวลา 2,000 ปีที่ไม่เล่น Rising Storm 2 ผมต่อให้โมเซนอย่างเดียวเลย เล่นมีนมาผมต่อให้โมเซนอย่างเดียว
เราแต่ ลองแทนด่ากันเหมือนกัน
อุ้ย double
ข้างบนแม่งชนะละ254โหวต
What the fuck
Bravo 6. Go
อุระโอ้ยแม่งคนแม่ง warp สัตว์อะ <laughs> โอ้ยซ่อมเซิร์ฟเวอร์ตัวเองหน่อย
ทำไมเพื่อนเรามันตามแต่
ทีละนายทำหลุมอะไรเนี่ยหลุมมันเป็นหลุม vertical อ่ะโอ้ยแม่งตัวละครผมแม่งถือกระสุนค้างไว้ไม่ยัดเข้ามาในรังเพลิงสักทีเป็นอะไร
ติด
อู้
อะไร
แล้วอยู่ดีกูก็ตายฮะ
เดี๋ยว
I will show you my move.
No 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 let me do it.
เอ็มขึ้นไปเลยเอ็มขึ้นไปเลยโอเค good to be back ไอ้ห่า
เอา
เออ โอ้เฮียอะไรวะ มักซ้ายโอ้ yes คนที่วิ่งอยู่ข้างหน้าของผมเขาเลเวล1น่ะเพิ่งโหลดมาเลยดินะไอ้หนุ่มไม่เป็นไรสงครามมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันมีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าผมมั่นใจว่าถ้าเกิดผมวิ่งตามเอ็มผมจะรอดปลอดโอเคไอ้สัสโอเคไม่มีใครอยู่ข้างหลังนะจะใช้
โมซิน เฮ้ย
RPG แล้วนะ
เจ็บเหรอ
โอ้ผมไม่มีเวลาพิมพ์ sorry ไอสัตว์ใจเย็นกูได้ยินเสียงสำเนียงออสเตรเลียอยู่แถวนี้
มีทุกที่อะ
fucking Aussie สู้เขานายทำได้ทำได้สุดยอดมากทำได้ดีแล้วนายเวล0หน้าใหม่ไม่เป็นไร โอ้ ตายหนึ่ง นายนั่นกลางถนนใจเย็นโอเคมันตายแล้วโอเคผมมองไปทางใครใครก็ตายเฮีย
ไปคิดเองก่อน
โอเค double kill สวยงาม โอเคล่วงจะว่าไปวันนี้เล่นมาทั้งวันยังไม่โดนเพื่อนยิงเลยนะว่าเป็นลางที่ดีนะเนี่ย
เอ้า
โอ้กูโดนเพื่อนยิงเอาละไอ้หนุ่มเวล13หน้าใหม่ไม่ต้องห่วง artillery ลงเพื่อนเป็นเรื่องปกติในเกมนี้ได้เวลาโชว์สุดยอดอาวุธแห่งฝั่ง Vietnam แล้วลูกซองอวกาศ
ที่แม่งวิ่งขั้นในคานหอ
ผมกำลังเข้าไปจากข้างหลังกำลังโจมตีฉับฉวย
ขึ้นไม่ได้ What are you doing?
เฮ้ย โอเคเสียเวลาช่างแม่ง โอเคแต่เนี่ยเต็มๆกูด้วยรับลูกเจ็ดเข้าเต็มปอดเลย
แล้ว โดนคอยิงรอบนะ
<laughs> ลูกเจ็ดเต็มปอดเลยเหี้ย
อ่ะปีนขึ้นมาหมด
รับทราบ
ไม่ขึ้นไปของกันข้างล่าง
โอ้
ไอ้บ้านหลังนั้นมันมี
อยู่ข้างล่างปะข้างบนไม่มีเคลียร์แล้วไปเช็คแล้ว
ข้างล่างผมยิงไป2คนนะออสซี่ตะกี้เนี่ย
อยู่ข้างล่างบ้าน นี่ต้องมากันได้ทันจริง
โอเคนี่มันเกินไปผมแคมป์ตรงนี้มาจนเกมจะจบแล้วยังไม่มีใครรู้ตัวทีว่าผมอยู่ตรงเนี้ย ทีไรอยู่นิ่งๆหน่อยดิ โอ้นั่นไม่ใช่ทีละ <laughs>
อู้
The invaders have been destroyed.
สองรอบพอ
มึงสองรอบเหรอ กูพอแล้วเฮีย